สวัสดีครับเจอกับเสี่ยบาสนะครับลงมาจากจังหวัดตราดนะฮะมาไกลจากจังหวัดตราดมาอยากเจอสนามช่างแบงค์เป็นหน้าตาเป็นยังไงครับมาหามาเจอกันจนได้วันนี้มาทำหลายอย่างอยู่นะมาใส่ท่อ BRS ปลายไดสีสุดนะเสียงลั่นๆเล้าใจนะสแตนเลสเต็มใบนะแล้วก็อัพไฟ stage สอง Power X นะฮะ Power X นะครับ คันนี้เป็น สองจุดห้า เทอร์โบแปรผันตัว แซด เจ็ดสิบเอ็ด นะตัวท็อปคือโปรแปรผันนะบางคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมตัว แซด เจ็ดสิบเอ็ด ดียังไงตัวนี้เป็นเทอร์โบแปรผันนะครับก็สามารถจูนได้ remap เพิ่มแรงม้าได้นะฮะแล้วก็วันนี้มาในเรื่องของปลดล็อกความเร็วปลายคันเร่งไวดีแม็กแล้วก็จูนควันแบบบางๆนะครับเน้นใช้งานนะแล้วก็ คุณบาสบอกว่าเป็นคนชอบที่ลืมขอไม่ปลด ไม่ไม่ปลดคลัตช์ได้ไหมต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทอยู่ก็ทำได้นะขอแค่สั่งมานะฮะก็ยังต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทเป็นปกตินะครับเพราะขี้ลืมครับชอบใส่เกียร์ไว้นะครับมาดูกันนะครับสีแดงสวยเลยนะสำหรับเอ่อ แซด เจ็ดสิบเอ็ด นะครับตัว ท็อปยกสูงในสมัยนั้นนะฮะในในรุ่นของ ไมล์ สิบเจ็ด นะครับก็ได้สติกเกอร์ Power X ด้วยนะฝากด้วยทีมงานหลากหลายจังหวัดนะฮะอยู่ใต้คลิปนี้ลองโทรคุยกันดูนะครับสวัสดีครับคุณบาส
ครับพี่ครับ
มันไหม
มันครับ
เสียงท่อเป็นไง
พอได้แล้วครับแจ๋วแล้วครับ
นะ ลั่นเลยนะ
ครับลั่นเลยครับ
อ่าติดติดแฟนพันธุ์แท้ติดตามมานานนะครับคันนี้นะครับก็บอกว่าเมื่อก่อนขับวิโก้มาฮะควันท่วมทุ่งเลยแต่งมาเยอะคันนี้บอกว่าเอาควันไม่ต้องเยอะครับผมเน้นใช้งานละพอนะ <laughs> คันนี้คันที่สองเอามาแต่งมาเล่นๆนะครับเดี๋ยวเราเบิ้ลตัดกันนะครับเอาบาสเบิ้ล นะครับ โอ้โหเสียงท่อ BRS นะฮะคันนี้ไม่มีหม้อพักนะเทอร์โบแปรผันนะครับเน้นใช้งานควันบางๆพอนะดูควันน้อยๆนะวิ่งสวยๆนะเดี๋ยวลองวิ่งกันดูเอาบาสเอาเบรกมือลงนะเบรกมือลง อ่าพร้อมแล้วป้อน โอ้โหนะครับ เสียงท่อนี่หวานเลยนะฮะแตกแบบสะใจเลยนะฮะสำหรับโบแปรผันก็มาได้นะใส่วัดบูทด้วยคันนี้จูนบูทอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ไม่เกิน สามสิบ ปอนด์นะฮะวิ่งทางไกลได้สบายนะฮะคันเร่งเบาด้วยฮะไม่รอรอบนะคันเร่งไวเหมือนดีแม็กเลยนะครับเหยียบไม่หลอนนะฮะแล้วก็เนียนนะฮะไม่กระตุกด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ฮะ Power X ครับขอบคุณคุณบาสฮะมาไกลจากจังหวัดตราดนะฮะเป็นคนลำปางฮะมาทำงานอยู่ภาคตะวันออกครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ